อ่ะขออีกหนึ่งข้อสุดท้ายนะครับทุกคน ข้อสอบข้อสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวข้อสอบ A-Level ปีล่าสุด ของเด็กสายวิทย์เข้มแข็งเข้มข้นมาดูกันครับ A-Level หกหก ครับ รูปที่หนึ่งครับเป็นรูปไม้ขีด โดยรูปไม้ขีดตรงนี้ครับ เราเรียกมันว่ารูปไม้ขีด ขั้นที่หนึ่งครับมีหนึ่งขั้น รูปสองครับ ใช้ไม้ขีดสองขั้น รูปสามครับน้องใช้ไม้ขีดนะครับสามขั้นครับเด็ก ในข้อสอบจะมีคำว่าขั้นด้วยหนึ่งขั้น สองขั้นแปลว่าสองชั้น สามขั้นแปลว่าสามชั้น โอเคนะครับ เขาให้นะครับไม้ขีดไฟหนึ่งก้าน เป็นรูปตามนั้น เจอโจทย์ แปลงโจทย์ให้เหมือนตามเนื้อหาที่เราเคยเรียนมา ดูนะครับ ไม้ขีดมีสี่ก้านจ้ะ ต่อไป รูปสอง นับไม้ขีดที่เพิ่มขึ้นสิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่บวกหก ชัดเลย ไหนดูรูปสามสิ ดูไม้ขีดที่เพิ่มขึ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ทุกคนครับ ภาพต่อมาเป็นสี่บวกหกบวกแปด แล้วเดี๋ยวรูปต่อไปก็ต้องเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจริงไหมครับน้อง จนไม้ขีดเนี่ยรวมกันได้เก้าร้อยเก้าสิบก้าน จ้ะ ข้อนี้ทำเหมือนกับข้อเมื่อสักครู่เลยครับ เริ่ม n ส่วนสอง สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบ หนึ่ง d ตัว n เราไม่รู้ พจน์แรกหนูรู้ หนูรู้ว่าเป็นเลขสี่ ตัวที่หนึ่งครับ ต่อมา n ลบหนึ่ง ค่า d ก็คือผลต่าง ห่างกันสองแต้มจ้ะน้อง ขอซูมตรงนี้นะครับทุกคน เท่ากับเลขเก้าร้อยเก้าสิบครับทุกคน การแก้สมการตรงนี้ครับ ควรจะตัดทอนหารสองให้ตัวเลขเขาน้อยลง ตัดแซวตัดแซวตัดแซวนี่จ้ะ สองหารสองได้หนึ่งเห็นไหมฮะ สองหารสองได้หนึ่งใช่ไหมครับทุกคน อ่าสบายแล้ว เลขเหลือน้อยแล้วครับน้องๆ ตัวเลขในวงเล็บค่อยๆรวมกันจ้ะนะครับรวมกันได้เท่าไหร่นะ สี่ ลบหนึ่ง มีค่ากลายเป็น สาม บวก n และเมื่อกี้ตอนที่เมธสอนแบบเด็กศิลป์ ที่เมธสอนว่า ให้มั่ว n ให้มั่ว n แต่ว่าการมั่วของเราต้อง make sense หน่อยน้อง มันต้องลงท้ายด้วยศูนย์ สิบหรือเปล่านะยี่สิบหรือเปล่านะสามสิบหรือเปล่านะ นะครับ ข้อนี้ครับทุกคน พอน้องลองมั่วดูนะครับตัว n ที่ถูกต้องก็จะเป็นสามสิบ เพราะเมื่อมันคูณกันมันจะลงท้ายด้วยศูนย์ พี่เมธยัด n เข้าไป นี่จ้ะ พี่เมธยัดตัว n เข้าไป นะครับ เอ้ยเป๊ะเลย เนี่ยทำแบบเด็กศิลป์นะครับ happy แต่คูณเข้าเนี่ยจะยากหน่อยใช่ไหมน้องนะครับแต่ทุกคนเนี่ยไปฝึกทำได้นะครับทุกคน อ่ะนะครับลองจด ตรวจสอบทบทวนให้เรียบร้อยนะครับเด็ก